ไม่ตอบอะไรทั้งนั้น
อันนี้ยืนยันว่าจะเข้ากรุงเทพเหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่รู้
อ๋อไม่ไปแล้วเหรอ
ไม่รู้ไง
อ๋อ
เออ จบนะ ไม่รู้
อืมจะไปเรียกร้องไปอะไรเหมือนเดิมไหมเนี่ย
ไม่รู้อีก เออนะ
อันนี้ อันนี้จะ
ที่ที่ที่กล้านี่เพราะอะไรรู้ไหม
เออ
ไม่ได้ต้องการอะไรไง หมาข้างถนนตัวหนึ่ง
ครับ
ไม่ต้องการอะไรหรอก
ครับ
แต่คุณอย่ามาอย่างนี้เพราะไม่ได้เรียกร้อง
อืม
ไม่ได้เรียกร้อง ไม่อยากจะออกแสงหรอกหมาข้างถนนตัวหนึ่งเนี่ย คนที่ไม่รู้ ก็หาว่าผมก้าวร้าว
ถ่ายคลิปอะไรนะถ่ายคลิป
ผมยกมือไหว้ขอมาพันรอบแล้ว
ใช่ ไม่ถ่ายคลิป
อย่ามายุ่งกับผม ถูกไหมอย่ามายุ่งกับผม
อ่ะลุงเอาเป็นว่าจากนี้คือลุงไม่ต้องการให้สื่อหรือให้ใครมายุ่งอีกแล้วใช่ไหมเจ้าหน้าที่พมเจ้าหน้าที่อะไรที่เขาจะมาดูแลมาอะไรยังไม่เอาแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยมาอะไรตอนนี้อ่ะ
ไม่อ่ะทำไมอ่ะ
อะมาอะไรตอนนี้อ่ะ
เออ
เออ มาทำไมตอนออกข่าวอ่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้รู้เลยว่าออกข่าวอืม
ครับ อืม
เออเออ ก็มันไม่รู้ไง
ครับ
มันไม่ยอมออกจากห้องแอร์ไง มันไม่รู้เข้าใจเปล่า
อันนี้โทษทีไม่พอใจเจ้าหน้าที่เขาด้วยใช่ไหมเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่มาช่วย
เอ้า ด้วยไม่พอใจ เออ
เอาไว้ด่าผมที่หลังเอาเจ้าหน้าที่เขาเป็นไงทำให้ไม่พอใจเนี่ย
เอ้าขอแล้วไง ขอแล้ว คุณให้ผม ผมก็ให้คุณ มันก็ไม่เกิดการ
อืม
อ๋อ
ปะทะแบบนี้
ครับ
ไปอบตมายังพื้นที่ครับ ไปมายังไปคุยเขามายังครับตรงนั้น
ผมพอละ ผมไม่พูดละ
เอาเนาะ โอเค จากนี้ไปคือไม่ให้ใครมายุ่งแล้วนะ ใช่ไหม
คือผมเรามนุษย์
เอางี้
ใช่
เราคนไทยด้วยกันนะ
ครับ
ฟังภาษาไทยรู้เรื่องทุกคน
อืม
พร้อมแล้วไง
โอเค
เออ
จะไปกรมบัญชีกลางวันไหนเวลาไหนอย่างนี้
ไม่รู้ไง
อ่า
ไม่รู้ ไม่รู้จำไม่ได้
อืม
จำไม่ได้ไง
อันนี้คือจะโยกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่รู้อีก
แต่แต่ยืนยันจะไปกรุงเทพให้ได้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
ใช่
นี่ถ้าเขาเอารถมารับไปไปไหม
กูไม่ไป
ไม่ไปทำไมอะ
แล้วไม่รู้อีกจำอะไรไม่ได้แล้ว
เหรอ
ใช่
โยมเรายังก็
ทำไมทำไมจำไม่ได้เมื่อวานที่พูดไปลืมหมดแล้วเหรอ
ไปเลยอยู่วัดไม่ได้หรอก
ลืมหมดแล้วครับ
จำหน้าได้ไหมเนี่ย
ทำไมไม่รู้
เจอเมื่อวานเนี่ยจำไม่ได้แล้วเหรออ่า
จำไม่ได้ครับ
ไม่ได้อยู่ไม่ได้
อ๋อ
อืม
นี่ไง
เออ
เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้น
อ่ะก็โยมทำตัวแบบนี้
แล้วก็สิ่งที่พวกจะทำ
ดูแลโยม
อืมอืม
เออ สิ่งที่มึงจะทำ
โยมพูดจาแบบนี้ใครก็คิดจะดูแลเขามาก็จะมาช่วยช่วยทั้งนั้นแหละ
อืม
ช่วยอะไรครับเนี่ย
ก็โยมก็โยมไม่ฟังเขาดูฟังเดี๋ยวเขาจะช่วยอะไร
ฟังเรื่องอะไรอ่ะเขาเขามาสัมภาษณ์เพื่อจะเอาข่าว
เอาข่าวบ้าอะไรก็มาถามว่าโยมต้องการอะไรโยมไม่พูดให้มันดีๆแล้ว
เออ ผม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 ไม่ ผมไม่ง้ออยู่แล้ว
เขาไม่ง้อแล้วโยมมาแล้วมาทำไมที่นี่
เออ
อื
ผมถามตำรวจตำรวจพาผมมา เท่านั้น เออ ถ้าไม่ให้อยู่ ผมก็ไม่อยู่ไงถ้าไม่ให้อยู่ผมก็ไป
พูดไม่เขาถามเขาถามดีๆน่าจะทุบเขาดีๆเขาจะได้ช่วยเหลือไอ้คนที่มันพูดไม่ดีแล้วก็ว่าไปมันเป็นอดีตไม่นั่นแล้วคนไม่ดีก็ว่าไปนะว่าไปตามสัดส่วน คนดีก็ว่าไปจะไปรวมเหมาหมดแต่ว่ากลุ่มนี้หรือว่านักข่าวคนนู้นคนนี้จะไม่ดีเหมาหมดว่ามันไม่ดีทั้งประเทศ คนดีก็มีคนไม่ดีก็มี
เนี่ยผมนอนพักผ่อน
โยมไปคิดก็ไม่ดี ก็รู้แล้วพักผ่อนไม่งั้นถ้าฉันฉันฉันไม่ดีฉันก็ไล่โยมไปตั้งนานแล้วสิ
ผมนอนพักผ่อนอยู่ก็ดูที่เนี่ย
ฉันก็รู้ประการก็ดีนั่นดีแล้ว เออเขาก็มาสัมภาษณ์เขาอยากจะช่วยโยมเขาจะมาถามเขามาถามเนอะเขาจะมาเขาเออถ้าโยมมีเรื่องขัดข้องอะไร ที่ไหนก็มีปัญหาเดี๋ยวเขาจะจัดการให้
ถามครั้งเดียวนี่มันรู้เรื่องอะไรใช่ไหมพ่อหลวงพ่อครับ
ถามครั้งเดียวคืออะไร
ผมตอบไปหมดแล้วแต่ก็มากันแบบทุกวัน
ตอบใคร ตอบใครตอบใครท่านนี่ยังไม่ตอบนี่คนนี้มันคนละชุดที่ไหนมันคนละชุดชุดกันเปล่า
ผมไม่อยู่ก็ไม่อยู่
แล้วพูดอย่างนี้ใครก็จะมาช่วยโยม
หลวงพ่อไม่ให้อยู่เหรอครับนี่
ไม่ไม่ได้ไม่ให้อยู่ไม่พูดอย่างนี้มันไม่ฉันฉันไม่ได้นั่นหรอกคนพิการใครก็ใครก็จะ
และหลวงพ่อตามดูว่าพวกนี้จะตามผมไปเป็นขยงจริงหรือเปล่า
ใครใครก็จะไปไล่เราคนพิการก็ต้องดูแลกันแหละแต่ว่าให้คุยกับญาติโยมเขาเบาๆดีๆหน่อยสวยๆงามๆเขาได้ช่วยเหลือ
อืม ครับ
นั่นมา คนเราแต่ละคนจิตใจไม่เหมือนกันหรอก อย่างกลุ่มหนุนมันไม่ดีก็ว่ามันมันไม่ดีก็เรื่องก็ปล่อยเขาไปไอ้คนที่เขาตั้งใจจะช่วยเราเดี๋ยวเขาก็ช่วยเรา ถ้าเรามีใจให้เขาอ่ะ อ่าเขามาหาเราใจเราก็ต้องอ่อนลองคุยกับเขาเดี๋ยวมันก็สิ่งดีๆมันก็จะตามมาเอง